สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง The Oracle Tarot นะคะ คลิปนี้เป็นคลิปแรนดอมนะคะ กับหัวข้อเขาพูดถึงคุณให้คนอื่นฟังว่ายังไง เขาพูดถึงคุณให้คนอื่นฟังว่ายังไง Queen of Wands เขาบอกว่าคุณเนี่ย เป็นคนที่ทรงเสน่ห์ มีเสน่ห์มากๆนะคะ ฉลาดเฉลียว สดใส สดใสร่าเริง อืม มีเสน่ห์แบบยายตัวร้าย มีความมั่นใจในตัวเองสูง คุณเป็นคนคล่องแคล่วว่องไวนะคะ แล้วก็ปราดเปรียวปุยปราด น่าจะเป็นพวก เอ่อ หัวครีเอทีฟด้วยนะ คุณเนี่ย ไม่รู้นะ ที่อันนี้ที่เขาพูดที่เขาบอกกับคนอื่นอะประมาณว่าคุณน่าจะแบบ เป็นคนฉลาดแล้วก็เป็น เป็นแนว ความคิดสร้างสรรค์อะไรอย่างนี้ด้วยอะ ฉลาดแบบไม่ใช่เชิงวิชาการอะเป็นคนฉลาดแบบ ฉลาดแบบสร้างสรรค์ ฉลาดแบบทันคน ฉลาดคิด ฉลาด เรื่องความรู้รอบตัวอะไรอย่างเงี้ยมากกว่า เป็นคนกล้าหาญ คุณเป็นคนกล้าหาญ เป็นคนรักอิสระ ชอบเที่ยวด้วยหรือเปล่า ชอบท่องเที่ยว ชอบอะไรที่ท้าทาย อืม ชอบอะไรที่แบบตื่นเต้น แล้วคุณเป็นคนที่กล้า กล้าคิด กล้าทำ กล้าลองสิ่งใหม่ๆ พลังงานคุณเหมือนเป็นคนธาตุไฟอะ คุณมีความเป็นเด็กอยู่ในตัว คุณดูแบบ สดใสร่าเริงนะ โอ้โห แล้วก็บอกว่าคุณเจ้าชู้ด้วย เนี่ย The Fool มาพร้อมกับเก้าถ้วย แสดงว่าค่อนข้างเจ้าชู้เลยทีเดียว <laughs> แล้วก็ Queen of Wands คุณคือเป็นคนที่แบบมีเสน่ห์ มีเสน่ห์แล้วก็ใช้เสน่ห์ของตัวเองเป็น บางคนอาจจะเป็นฝ่าย ฝ่ายไล่ล่า บางคนอาจจะเป็นฝ่าย ทอดสะพาน เออ คือแต่ไม่ว่าจะเป็นฝ่ายไหนอะ ก็คือ เป็นในเชิงเจ้าชู้ค่ะ เขามองว่าคุณเจ้าชู้ เขาบอกคนอื่นด้วยว่าคุณเจ้าชู้ เขาบอกว่าคุณเนี่ยแบบ สวยหล่อมีเสน่ห์ แล้วก็เจ้าชู้ อืม แล้วคุณหว่านเสน่ห์เป็น ใช้เสน่ห์ของคุณเป็น คุณรู้ว่าจุดขายของคุณคืออะไร คุณก็ใช้มัน ใช้มันได้ถูกทางอะ ใช้ ใช้มันล่อเหยื่อได้อะ เออ ขนาดนั้นเลยเหรอ คุณเป็นอย่างนั้นเลยเหรอ อือหือ แสดงว่าคุณเนี่ย หน้าตาดีมากๆเลยนะ คุณดูดีอ่ะ คุณสดใส คุณ เพราะว่ามีแต่ไพ่หน้าตาดีอะค่ะ มีแต่ไพ่คนหน้าตาดี มีแต่ไพ่คนมีเสน่ห์ออกมาทั้งนั้นเลยอะ อืม แล้วคุณก็มีความเป็นเด็กในตัวสูง คุณแบบโลกของคุณดูสดใส คุณดูไม่เครียด คุณดูไม่ซีเรียสอะไรเลย ใช้ชีวิตแบบลันลา บางคนดูอ่อนกว่าวัยด้วย อืม หน้าเด็กอะไรอย่างเงี้ย หรือบางคนก็คืออายุน้อยจริงๆ คุณอาจจะอายุน้อยกว่าเขาก็ได้นะ เขาก็เลยมองว่าคุณเป็นเด็ก <laughs> คุณดูสิ ส่วนใหญ่อะเขาจะบอกว่าคุณเจ้าชู้นะ เจ้าชู้แบบกรุ้มกริ่มซะด้วยอะแบบอ่อยเหยื่ออะชอบอ้อยอะ <laughs> เป็นนักรักอะไรอย่างนี้ด้วย อืม แต่ทั้งนี้ทั้งนั้น เท่าที่เห็นนะ มีแต่คำว่าสวยหล่อ ดูดี ดูมีเสน่ห์ คือเอาจริงๆอะตัวเขาอะก็หลงคุณมากเหมือนกัน หลงเสน่ห์คุณมากเหมือนกัน เขาชื่นชมในรูปรูปลักษณ์ภายนอกของคุณมากๆเลย แล้วก็ข้อดีของคุณที่ที่เขามองก็คือคุณคุณดูฉลาดคุณดูสดใสคุณดูร่าเริงคุณดูแจ่มใสอะเป็นเหมือนแบบพลังงานบวกๆที่ที่มันดึงดูดคนอื่นได้ด้วยอะด้วยความร่าเริงของคุณ คนที่อยู่รอบตัวคุณใครเห็นก็แบบอยากเข้าใกล้อยากเข้าหาเขาก็เป็นคนหนึ่งนั่นแหละนะเหมือนแมงเม่าบินเข้ากองไฟอะไรอย่างเงี้ยทั้งๆที่รู้ว่าเข้าไปแล้วมันร้อนนะไฟอาจเผาตายได้นะอะไรเงี้ยก็อยากจะวิ่งเข้าหาเนี่ยทั้งๆที่เขารู้ว่าคุณเจ้าชู้ คุณขี้อ่อยขี้อ้อยอะไรอย่างเงี้ยเขาก็ยังอยากจะเข้าหาคุณ รู้ตัวแล้วเนี่ยรู้ตัวแต่ว่าก็ยอมอ่ะ <laughs> โอ้โห อ๋อ แล้วคุณเป็นคนที่ไม่ชอบดราม่า ไม่ชอบเรื่องอะไรที่มันหนักหนา ไม่ชอบเรื่องอะไรที่มันทำให้คุณเครียด หรือทำให้คุณเศร้าหมองหม่นหมอง เช่น ถ้าคุณ ถ้าสมมุติคุณรักคุณชอบใครสักคนอะแต่คนคนนั้นอะ มันมีปัญหาเยอะ คุณมองเห็นว่าคนคนเนี้ย ถ้าคบหากันไปอะมีแต่ toxic แน่นอน คุณหันหลังหนีเลย ต่อให้คุณชอบมากแค่ไหน คุณไปหาใหม่ เพราะคุณก็มั่นใจในตัวเองมากอยู่แล้วว่า <laughs> ฉันหาดีกว่านี้ได้อะไรอย่างเงี้ย เออ ประมาณนั้น ต่อให้รักแค่ไหนให้ชอบแค่ไหน คุณก็ no สน no care สะบัดตูดหนีนะ เนี่ย เดินไปหาแสงสว่าง เดินไปหาความสุข ไม่เอาความอึมครึมหมองเศร้า คุณไม่เอา คุณไม่ชอบดราม่า โอ้โห Devil เซ็กซี่ เซ็กซี่ตัวแม่ เซ็กซี่ตัวพ่อ เอ่ม เป็นเสน่ห์ในเชิง sexual อะค่ะ มีเสน่ห์ดึงดูดทางเพศอะไรอย่างนี้ด้วย ดูสิ ผายมือออกไปแบบ ดูเย้ายวน ดูเชิญชวนอะ อืม แล้วก็ ถ้า กรณีบางคนนะ บางคนที่ คุณกับเขาเคยมี something กันแล้วเนี่ย เขาอาจจะ รู้ว่าคุณเนี่ย ออกแนว หนุ่มฮอตสาวฮอต ออกแนวร้อนแรงอะไรอย่างเงี้ย เออ <laughs> ก็คือประมาณว่าคุณแซ่บมาก อืม เขาอาจจะไม่ได้ลงรายละเอียดอะไรกับกับเพื่อนฝูงอะไรขนาดนั้นนะ ก็คงไม่ถึงกับ ผู้อ่านว่าเขาคงไม่ไม่ถึงขั้นไปเล่ารายละเอียดว่า เออเขากินคุณแล้ว หรือว่าแบบเขามีอะไรกับคุณแล้วขนาดนั้นน่ะ แต่เขาคงจะบอกเพื่อนว่าแบบ คุณอะแซ่บมาก แซ่บในที่นี้ก็ไม่ได้หมายความว่าจะจำเป็นจะต้องเป็นแค่เรื่องบนเตียงอะไรอย่างเดียวอะแต่คือเป็นภาพรวมโดยรวม คุณเป็นคนที่แซ่บเป็นคนที่เซ็กซี่ เป็นคนที่เร่าร้อนอะไรอย่างเงี้ย เออ นี่คือสิ่งที่เขาไปพูดให้คนอื่นๆฟัง แต่ก็ออกแนวว่าแบบ อืม อารมณ์คล้ายๆแบบ ทั้งรักทั้งเกลียดหรือเปล่าอ่ะก็เหมือนเหมือนกับจะบอกว่าคุณเจ้าชู้นะก็รู้แหละว่าคุณเจ้าชู้แต่คุณก็มีมีแรงดึงดูดที่เกินต้านจริงๆอะไรอย่างเงี้ย สมมุติคุยกับเพื่อนเนาะก็คงจะบอกเพื่อนแหละเออ ฉันรู้แหละว่าเขาเจ้าชู้อ่ะฉันรู้แหละว่าเขาร้าย แต่ว่าทำไงอ่ะฉันรักเขาอะไรอย่างเงี้ย <laughs> อารมณ์ประมาณเนี้ยอืมประมาณว่าฉันต้านเสน่ห์เขาไม่ได้อ่ะ คุณเป็นแบบนั้นจริงหรือเปล่า <laughs> โอเค ก็ประมาณนี้นะคะ จบการอ่านไพ่แล้ว ขอบคุณที่ติดตามรับชมรับฟังกันนะคะ แล้วเดี๋ยวเจอกันใหม่ในคลิปถัดไปสำหรับวันนี้ สวัสดีค่ะ